ไหนกินอะไรกัน สองสาว เบลกินอะไรลูก อ่ะเจลินกินแต่ครีมมันเหรอ เจลิน โอ้โห กินแต่ครีมมัน อร่อยไหมลูก
แล้วเค้กหัวจะต้องลืม
ขอกินน้ำโค้ก
ไม่เอาไม่ต้องกินน้ำโค้กแล้วเจลินก็กินน้ำเปล่าอันนี้ให้ป้าส้ม
กินน้ำเปล่า กินน้ำเปล่ากินน้ำเปล่า
อันนี้ให้ป้าส้มนะคะเออน้ำเปล่าน้ำโค้กมันกัดกระเพาะโอเคไหมไอเบลมันกินไม่จริงถ้าซื้อลิ้นเต็มแก้วนะนอกจากถ้ามันร้อนจริงๆอ่ะมันจะกินเยอะ ไม่ได้แล้ว
ขอบคุณค่ะได้ยังเจลิน อ่ะขอบคุณค่ะนะจูนด้วย ขอบคุณค่ะ โอ
เก่งจังลูก
้
เออชื่นใจจะตายตอนกินน้ำเปล่านะชื่นใจเลย
อร่อยไหมลูก ชื่นใจไหนเจลินชื่นใจทำไง
ชนแก้วชนแก้ว
ชนแก้วชนแก้วเบลชนแก้วแล้ว โอ
ใจเย็นใจเย็นเอาเชี่ยเอาแกนแกนเอา
้ อร่อยไหมลูก อร่อยไหม เบลอร่อยไหมคะ อร่อยขนาดไหนให้ดาวกี่คะแนน
มันไหว เรนโบว์
เฮ้ย
โอ้เรนโบว์มาไม่กินด้วยดิ หิวจังเลย กินด้วยได้ไหม ได้ปะ อืม
เย็นไหม
มามีกินหน่อยนิดนึง อยากกินน่ะ
เขาให้เด็กกินนะ
เขาให้เด็กกินเหรอ คนโตกินไม่ได้เหรอ ทำไมอ่ะ คนโตกินไม่ได้เหรอ เจลินคนโตกินได้ไหม
ที่นี่น้ำแข็งดีไหม ฟัง
นะจูนยุ่งอยู่ลูก อร่อยไหม มามีกินหน่อย กินหน่อยนิดนึง กินหน่อย โอ้ยสองคนนี้ไม่ให้กินเลย
แม่ถ้ามันจะหยดใส่แก้วนะลูก
กินหน่อย